ยอมรับและปล่อยวาง เขาว่ากันว่าคนเรานั้นฝืนโชคชะตาไม่ได้ ในเมื่อเราเจอกันแล้ว ก็ต้องยอมรับมัน หากไม่ใช่วาสนา ไม่ใช่ความสุข ก็ต้องปล่อยมือในสิ่งที่ยึดไว้เถอะ หากวางไม่ลง ปลงไม่ได้ ก็ต้องชอกช้ำอยู่อย่างนี้เป็นร่ำไป ไม่มีทางจบสิ้น บางครั้งโลกใบนี้ก็แคบเหลือเกิน คนที่ไม่อยากเจอ ก็ดันได้เจอ ทั้งที่ไปเที่ยวที่ตรงนั้นเป็นครั้งแรก บางครั้งโลกใบนี้ก็กว้างซะเหลือเกิน คนที่อยากจะเจอ แม้จะนั่งเฝ้าอยู่หน้าปากซอย ก็ยังไม่มีวันได้เจอ รักแท้ไม่ใช่เบื่อแล้วก็อย่าล้าง ทะเลาะกันแล้วแยกทางแต่รักแท้ต่อให้เบื่อยังไงก็อยากจะอยู่ด้วยกัน ต่อให้ทะเลาะกันยังไงก็พยายามหาทางปรับความเข้าใจ เพื่อนกินจะบอกคุณตอนเมาว่าไม่หมดขวดไม่ถือว่าเป็นเพื่อนแท้ เพื่อนแท้จะบอกคุณตอนเมาว่าพอได้แล้ว ยามสุขเพื่อนกินจะชวนคุณไปกินดื่มเที่ยว ยามทุกข์เพื่อนแท้จะแวะเวียนมาไต่ถามคุณถึงบ้าน บุพเพเปรียบเสมือนน้ำแข็งต่อให้กอดไว้แน่นอก เมื่อหมดวาสนาต่อกัน มันก็เหมือนน้ำแข็งในมือ ละลายจนไม่เหลืออะไรให้จับยึด ละลายก็คือละลาย หมดวาสนาก็คือหมดวาสนา มันจะเป็นอย่างอื่นเป็นไปไม่ได้ อย่ามัวแต่โหยหาน้ำแข็งก้อนนั้น จนลืมว่ายังมีก้อนน้ำแข็งอีกหลายก้อนที่รอคุณอยู่ข้างหน้า เรื่องบางเรื่องต่อให้คุณอยากให้เกิดหรือไม่อยากให้เกิด มันก็ต้องเกิด คนบางคนต่อให้คุณชอบหรือไม่ชอบ มันก็ต้องเจอในสักวันหนึ่ง ฝึกยอมรับ ฝึกน้อมรับ และฝึกปล่อย ฝึกวางกันบ้างนะครับ